Arkaramai Channel
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้เวลาที่ ดอกปราสาทนางฟ้าค่ะ พาทุกคนมาดูนะคะ ปราสาทนางฟ้าหน้าบ้านนะคะ ออกแล้ว3ดอกค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราปลูกแล้วก็ออกดอก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นดอกเขาเป็นๆนะคะ ทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ตอนแรกอะกลางวันอะเขาก็ยังบานอยู่นะคะยังหุบอยู่ค่ะทุกคนยังหุบอยู่นะคะ แต่ว่าจะแบบแตกออกมานิดนึงนะคะ ตรงปลายนะคะ ตรงปลายตรงนี้เขาจะแตกออกมานิดนึงนะคะ แต่พอกลับมาตอนเย็นค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ออกดอกแบบนี้เลยค่ะ เหมือนของปลอมมากๆเลยนะคะ ทุกคน ใครไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้ก็คือปราสาทนางฟ้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่า เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบติดๆกันนะคะ ดอก ขยายออกมานิดนึงนะคะ ทุกคน ตอนกลางคืนแล้วต้องขอโทษด้วยขออภัยนะคะ เพราะว่าแสงจะมืดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือดอกด้านล่างนะคะ ที่กำลังจะออกนะคะ ทุกคน จริงๆอ่ะต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่แบบเหมือนมันโดนล้มมันล้มนะคะ ทุกคน แล้วเราอ่ะก็เลยเอาเขาอ่ะออกมาปลูกใส่กระถางใหม่นะคะ ตอนแรกแบบเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนแรกกะจะทิ้งแล้วก็เสียดายนะคะ ทุกคนนี้ก็เลยเอามาปลูก ก็จะแบบต้นสูงประมาณนี้เลยนะคะ ต้นสูงเกือบ2 เมตรค่ะทุกคน ตัวเราอ่ะสูงเมตร58นะคะ ตอนนี้สูงมากค่ะทุกคน เกือบ2 เมตรค่ะ นี่เลย เนี่ยค่ะ ให้เทียบกับตู้เติมเงินตู้นี้นะคะ สูงขึ้นไป อีกประมาณเกือบ20 เซนค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ก็จะออกดอกเป็นดอกสีขาวนะคะ ปราสาทนางฟ้า เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ปลูกแล้วก็ออกดอกแบบนี้นะคะ เราสังเกตนะคะว่าจากตอนแรกอะที่เราอยู่บ้านอยู่มุมบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะแบบโดนแดดแบบเต็มเต็มทั้งวันเลยนะคะ แต่พอเราย้ายน้องเข้ามาปลูกฝั่งนี้นะคะ ตอนแรกเขาก็แบบเหี่ยวๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เหี่ยวๆแบบนี้เลยเหมือนแบบเหมือนจะไม่ออกดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนน้ำยังอมไม่เต็มที่นะคะ แบบนี้เลย แต่พอมาอยู่แล้วนะคะ อยู่ได้ประมาณครึ่งปีค่ะทุกคน หรือว่าอาจจะเป็นแบบต้นที่พร้อมที่จะให้ดอกแล้ว อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าต้นอยู่มานานมากค่ะ อยู่มานานมากจริงๆ ตอนแรกที่ย้ายมานะคะ สูงต่ำกว่า ตัวตู้นะคะ ประมาณแบบต่ำกว่านิดนึงค่ะ แต่พอตอนนี้มานะคะ สูงยาวขึ้นไปนี่เลยค่ะ เกือบคืบ เกินเลยคืบไปนะคะ แล้วเขาก็กำลังจะแตก จะแตกออกแฉกตรงนี้นะคะ เริ่มจะมีแฉกที่5นะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็มี 1 2 3 แล้วก็ด้านหลังนะคะ 4 ทั้งหมด 4 แฉกนะคะ ปราสาทนางฟ้า ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามี6แฉกนะคะ 6 แฉกนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบที่หายากนะคะ อย่างอันนี้ของเรานะคะ ก็เริ่มออก5แฉกนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็5นะคะ อันที่5นี่ก็คือยังไม่เต็มนะทุกคนเห็นไหม อันแบบนี้ยังไม่เต็มนะคะ อันนี้ก็เริ่มเบียดกันออกขึ้นมานะคะ เห็นไหม นี่เลยค่ะ ปราสาทนางฟ้านะคะ ก็จะมีฟอร์มหลายแบบนะคะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นทรงนี้นะคะ ทรงปราสาทจริงๆจะให้ดูค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือทรงปราสาทนางฟ้าจริงๆนะคะ ก็จะออกเป็นแบบนี้เลย แต่อันนั้นอะมันเดี่ยวมันเป็นคอนโดนางฟ้ามากกว่า คอนโดนะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะออกทั้งหมด3ดอกนะคะ ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาดูนะคะ เป็นดอกปราสาทนางฟ้านะคะ หรือว่ามีหลายชื่อเรียกนะคะ นี่จะเป็นดอกสีขาวนะ มีเกสรด้านในแบบนี้ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมา เผื่อถ้าตอนเช้าเขายังบานอยู่ยังไม่หุบนะคะ ยังคอไม่ตกอะไรเงี้ย ก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ หุบแล้วค่ะทุกคน บานแค่คืนเดียวนะคะ นี่เลย แต่เขาก็ยังสดอยู่นะคะ ยังสดอยู่ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อวานนี้เขาก็จะบานประมาณนี้นะคะ ตอนเช้านะ ตอนเช้าตอนกลางวันช่วงสายๆมา แล้วพอตอนเย็นมา4ทุ่ม 4ทุ่มก็จะเป็นอย่างที่เราให้ดูเมื่อวานนะคะ ตอนกลางคืน ส่วนอันนี้ตอนเช้านะคะ 9โมงค่ะ แบบนี้เลย หุบแล้วค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ให้ดูตอนเช้านะคะ เมื่อคืนนี้มันมืดไปหน่อยนะคะ นี่ก็คือต้นนะคะ กระบองเพชรปราสาทนางฟ้าค่ะทุกคนที่ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็รอบานอีก2ดอกค่ะ นี่เลย ปลูกใส่กระถางแบบนี้นะคะ ไม่ได้ลงดินค่ะ ก็โตเหมือนกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็พาชม ปราสาทนางฟ้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ